วิธีทำภาพขาวดำผ่านโปรแกรม เอ่อ ผ่านหน้าเว็บ Camera นะครับ สามร้อยหกสิบ เริ่มแรกก็ให้เข้าเว็บที่ Camera สามหกศูนย์ นะครับ จากนั้นให้เลือกที่ Upload จากนั้นให้เลือกภาพที่เราต้องการนะครับ แล้วกด Open สำหรับหน้าตานี้ก็จะเป็นหน้าตาของการปรับแต่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากให้เลือกตรงนี้ครับ Effect ด้านขวามือด้านบนนะครับ จากนั้นให้เลือก B and W นะครับ ก็คือหมายถึง Black and White นะครับ ก็รูปภาพของเราก็จะกลายเป็นสีขาวดำได้ทันทีนะครับ จากนั้นให้กด Apply นะครับ ก็เราสามารถจะเลือกโทนสีดำต่างๆได้นะครับ จากข้างล่างนะครับ จะเป็นเมนูเนี่ยที่เป็นด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นขาวดำแบบ Black and White เนี่ย ก็ให้กดตรงนี้ได้เลยครับ Save and Share หลังจากกด Save and Share นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะโหลดภาพนี้เข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ให้กด Save ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ตั้งชื่อไฟล์นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เจ พี จี ให้ค้างเอาไว้นะครับ อย่าไปลบมันนะครับ ก็อาจจะตั้งว่า บี ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ ก็ให้เข้าไปดูไฟล์นะครับ ของเราก็จะกลายเป็นสีขาวดำเรียบร้อยนะครับ วิธีการทำรูปภาพขาวดำก็ง่ายๆแค่นี้ครับสำหรับทำแบบออนไลน์ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ